มาแล้ว มายด์ ลภัสลัล สะใภ้สิงห์ สวมชุดเจ้าสาวฉลองแต่งลุคแรกสวยมาก เตรียมพร้อมเข้าสู่พิธีฉลองมงคลสมรสแล้วล่ะค่ะ สำหรับคู่รักบ่าวสาวป้ายแดง มายด์ ลภัสลัล กับสามีหนุ่ม พาย สุนิษฐ์ สกอต ทายาทตระกูลภิรมย์ภักดี ที่ได้ฤกษ์ดีจัดงานฉลองแต่งช่วงค่ำวันนี้ ล่าสุด มายด์และพายนั้นก็ได้มาปรากฏตัวในลุคแรกแถลงวิวาห์กับสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวและร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างคับคั่ง โดยมายด์ ลภัสลัลนั้นมาในชุดเจ้าสาวเรียบหรูดูแพง คู่กับพายสุนิษฐ์ที่สวมใส่สูทสุดเนี๊ยบยืนเคียงคู่กันตลอด ซึ่งพายและมายด์นั้นได้เปิดใจว่างานฉลองในค่ำคืนนี้เป็นธีม Music Festival สองพันยี่สิบห้า พร้อมประกาศมีลูกทันทีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเตรียมฮันนีมูน阿拉สกาประเทศสหรัฐอเมริกา ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ยังไงรออัปเดตลุคต่อๆไปของมายด์และพายด้วยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ